เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นางอารีย์ แสนสม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และตัวแทนภาคประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นางแสงทอง นันทพรพิบูลย์ หัวหน้าสำนักปลัด นำเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดี เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในวันปิยมหาราช ณ วัดป่าถ้ำวัว